ก็ปังดิครับ
อ่าอ่าอ่าก็ปังดิครับ
ได้ปรับเปลี่ยนชุดใหม่ด้วย
ไม่
นะ
ชอบไหมฮะชุดแบบนี้
ชินเลยไม่ชินเลยค่ะพี่ขา
ไม่ชินเหรอ ไม่ชิน
ถามมาเลยธามไทชื่อจริงเลยป่ะ
ใช่ฮะ
ในบัตรประชาชน
แต่ไม่มีความหมายธามไทไม่มีความหมายพี่
ไม่มีความหมายด้วย
ธามแปลว่าผู้มียศศักดิ์ไทยแปลว่าผู้ยิ่งใหญ่แล้วพ่อแม่ชอบคนละคำ
อ๋อ
ก็เลยประกบแต่ธามไทไม่มีความหมาย
เอามารวมกัน
แล้วธามไทนี่เป็นอะไรกับอาไทย
อ๋อเป็นไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยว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 
ไม่ใช่ไม่ได้เป็นไม่เกี่ยวกัน แล้ว
แล้วเข้าสู่วงการได้ยังไงครับ
เออเข้าสู่วงการ
เอ่อเด็กๆผมเป็นนักเต้นครับผมเรียนเต้นตั้งแต่แปดขวบอะแล้วผมก็แข่งเต้นมาเรื่อยๆแล้วเหมือนทาง
เนี่ย
อาร์ เอส เนี่ยเขาก็เห็นแล้วเขาก็เลยเรียกไป cast อะไรเงี้ยฮะ
แข่งปุ๊บแล้วก็มีแมวมองมาดูเลยไง
ใช่แต่แมวมองมาดูรอบแรกผมก็ไม่ผ่านนะเพราะเขาเรียกไปตอนแบบสิบเอ็ดสิบสองผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะมันมันเด็กไปอ่ะแล้วเขาเรียกกลับไปตอนสิบห้าก็โอเค
อ๋อตอนนั้นแมวแมว อ๋อตอนนั้น อันนั้นแมวแค่มามองแล้วก็แล้วก็หมาคาบไปก่อน
อืม อืมก็
ตั๊กก็เริ่มจากเต้นนะ
ใช่
เฮ้ย
ลองตะแลบแป๊บ อาร์ เอส เหมือนกัน
ถูกต้องฮะ
เออ
นี่คือรุ่นพี่นะ
ใช่
เออใช่ใช่
ใช่
รุ่นพี่ในวงการเลยนะเอาจริง
อย่างนี้เต้นก็ไม่หนีกันเลยทีทางเงี้ย
อ่า
ๆหนีกันฮะตอนเนี้ย นี่เขาเต้นเก่งมากเอ้ยนี่เขาเต้นแบบเขาคือเขาเต้นสวยเขาเต้นชัด
สม สมัยนั้น มีบีบอยยังสมัยตั๊กอ่ะ
บีบอยมีแล้วฮะ
อืม
ใช่มีมีมี
ขอเริ่มจากท่าแบบที่ตั๊กถนัดก่อนดิ
beginner พี่พี่
อ่ามี
สมัยก่อนเลยใช่ป่ะ
beginner ไปเลย
อ่าลองดูดิ
สมัยก่อนมันก็เต้นประมาณแบบนี้ฮะ
ตึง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 
มาอย่างเงี้ย มาอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยพี่มาอย่างเงี้ย
ตึงตึงตึง
นี่
ใช่มาอย่างเงี้ย
ตึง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 
สมัยก่อนเลยพี่ใช่
ตึงตึงตึง
ประมาณนี้แต่ว่าของเขาเนี่ยจะเต้นสวยกว่าของผมเยอะ
อ๋อเขาก็มีสเต็ป แรงกว่าใช่ไหม
อยากดูอะ
ส่งมาขนาดนี้
อ๋อคือแบบพี่
อยากดู
เฮ้ยจริง
นี่เป็นแบบเต้นแบบเกลียวกระลาด
ใช่
แต่ของเขาจะเป็นสเต็ป
ถูกต้องเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้จะบอกว่าถ้าเมื่อกี้มันมีเรียกเลยนะเป็นเป็น house มันเป็น footwork ที่พี่ทำเงี้ย
ง่าย
แต่คือ อนาคตมันจะมีแบบมีแบบ อะไรเงี้ยมันจะเพิ่มเข้ามาจากท่าเมื่อกี้
โอ้ยเยอะ
เดี๋ยวนะคือจะบอกว่าอันเนี้ยมัน basic
อืม
คือเด็กๆดูดุยๆไป
บุยบุยเลยเหรอ
พี่นุ้ยจ๋า
ฮะ
รู้จัก popping ไหม
อ่า
ป๊อปปิ้ง
ป๊อปปิ้ง
ไอ้หนูโชว์ popping ลูก
แต่ยากนะ popping
ดนตรีมา popping ไป
โจโจ
อืม
popping
อะไรอ่ะ น้องๆมีข้าวเหนียวป่ะ
แล้วดาวได้อะไร
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่หมูปิ้ง
ทำอะไร
popping ไง
เฮ้ย
เออ
ปะโถ popping
มันมีเหรอ
เฮ้ย popping อ่ะยึกยักยึกยัก
ป๊อปปิ้งเป็น
เออ
อ่ะยึกยัก
ท่ากระดูกท่ากระดูก
โชว์ดนตรีมา
ไมเคิล
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบแล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
นี่จะออกเบรกแดนแล้วเนี่ย
เอ้ย
อุ้ยอุ้ย
มาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
สไลด์ตัว
เฮ้ยมาไป เจอพี่เลย
เฮ้ยมึนตึบ โอ้ยบุญหลายนะก่อน
เฮ้ยมีแววนะ
ฮะมีแววมีมรกต
มีแววนะถ้าพี่มาแบบตอนช่วงผมนี่ผมไม่ได้เกิดแล้วนะ
อ่ะฝากผลงานหน่อยฮะ
เฮ้ยยังที่ถามอย่างอื่นบ้างสิเขามี
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
เรื่องถามได้เยอะแยะ
นานๆผมจะได้ใส่
เร็ว
เออ
ชุดนี้ว่ะพี่
อ๋อโชว์ชุดนานๆอ่ะ
ไม่ต้องถามผมก็ได้ขอผมนั่งโชว์ชุดหน่อยดีกว่า
อ๋ออยากโดนชุด
ให้คนเขาจำผมภาพนี้บ้างอ่ะแค่นั้นแหละให้คุยกันเองเลยก็ได้
แต่งหญิงอย่างเดียว
ทำไมช่วงนี้เห็นในคอนเทนต์
เขาเขา
TikTok บ่อยมาก
ครับผม
เออมันเกิดอะไรขึ้น
เอาจริงๆคือที่ผมผมทำอะไรเงี้ยคือผมเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วนะคือเป็นปั่นๆอยู่แล้วแล้วผมชอบทำอะไรแปลกๆอย่างเช่นแบบว่าชุดผู้หญิงเนี่ยผมใส่อยู่แล้วนะแต่แค่ไม่เอาเอาออกมาโพสต์นะ
อ๋อเหรอ
คือบางทีผมเห็นยกทรงใครวางผมจะชอบหยิบขึ้นมาใส่ไว้หรือกระโปรงเงี้ยผมจะรู้สึกแบบเชี่ยผู้หญิงแม่งรู้สึกไงวะ
อืม
หรือรองเท้าใครถอดอยู่ผมจะหยิบใส่หมดอะคือไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายผมก็ชอบแบบชอบลองใส่ไปเรื่อยอะ
แล้วก็มีคอนเทนต์ทำกับแฟนใช่ไหม
อ่าที่พี่ทำทำกับโพ
ใช่
โอ้
บางทีเหมือนโฟท้าบอกมึงไม่กล้าทำหรอกเงี้ยผมก็อ้าวพูดงี้เออ
ทำเลยก็เลยมีคอนเทนต์แปลกๆเกิดขึ้น
ใช่ฮะ
เอาจริงๆถามตรงๆนะไทม์โฟดุไหม
ไม่ได้ดุแต่เขารู้เรื่องเยอะกับผมอะ
เคยมีปากมีเสียงกับโฟไหม
เคยฮะแต่ไม่ไม่ได้ถึงปากเสียงแค่คุยกันทะเลาะกันนิดหน่อยมันไม่ได้มีขนาดนั้นอะ
กลัวไหม
ขี้หึงเออกลัวไหม
กลัวไหม
ตอนทะเลาะไม่กลัวกลัวตอนเราไปออกไปที่อื่นมากกว่า
ทำไมอ่ะ
หมายความว่าไง
หมายถึงว่าเราเกรงใจกลัวแบบสมมติแบบผมจะพยายามไม่ค่อยอยากมีปัญหาเวลาไปที่ไหนมีผู้หญิงอะไรเงี้ยผมจะค่อยจะจะถอยถอยถอยหนีออกมาอะไรเงี้ยแต่แบบเฮ้ยเชี่ยขี้เกียจมีปัญหาว่ะกลัวเขาแบบมีมีปัญหาเราจะไม่ได้ออกมาจากเพื่อนอีกอะไรเงี้ย
อ๋อต้อง save ตัว
ใช่เราก็ save ตัวเองจบ
อ่า
ไหมกับแฟน
โฟนี่หึงมากไหม
ๆคือจริงๆผมไม่ไม่คิดว่าหึงมากนะผมคิดว่าเราหน้าตาดีมากมากกว่า
นี่
จะเป็นจุดนั้นซะมากกว่า
ถ้าพูดอย่างนี้ถ้าพูดอย่างนี้
คือเราก็ต้องยอมรับได้ไงพี่
ถ้าพูดอย่างนี้ถามตรงๆเลย เคยไหม เวลาสมมติไปงานร้องเพลงไปที่อื่น มีแบบกิ๊บกริ้วอย่างนี้มีไหมเออ
มันก็มีบ้าง
มีบ้างแล้วเขาจับได้ไหม
แต่ไม่มีงานร้องเพลง
อ๋ออ๋อเขาเลยไม่มีไง
ไม่มีงานร้องเพลงอยู่แล้ว
ไม่แล้วเขาจับได้ไหม
เคยจับได้ช่วงแรกๆเลยช่วงที่แบบว่าระหว่างที่ผมแบบลันลามาแล้วก็มาคบกับเขาอะไรเงี้ยบางทีมันยังปรับตัวไม่ได้พี่
จริงมาก อ่า อ่าแล้วเป็นระหว่างอยู่ด้วยกันแล้วเขาจับได้ยังไงเขายังไง
ถามใคร
ถามใครเนี่ย
ดูพี่นุ้ยถามว่านี่ก็ช่วยคือถามทาม
เสียงมึงมาแต่ตามึงมอยแจ๊ดอ่ะ
ก็น้องมานั่งตรงนี้ไง
อ๋อถามข้ามผ่านหน้า
แล้วเคยไหมแบบว่าเขาจับได้อะไรก็มีไหม
ไอ้นั่นก็ไม่ไปไหนแล้วไม่มองคอแข็ง
มองเขาสิไอ้เหี้ยเขาแขกรับเชิญ
ไม่กูมองอยู่มองใคร
ธามไทแล้วมีไหมเขาจับได้มีไหมระหว่างอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่
เจ้าชู้เหรอ
สมัยก่อนพี่สมัยตอนแบบสิบแปด สิบเก้าเงี้ยผมคุยกับโพสตั้งแต่สิบแปด
หล่อด้วยอ่ะ
สิบเก้าแล้วมันก็มีบ้าง
ทำไทย หน้าตาดีอ่ะ
แล้วถ้าถ้าถามแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เราชอบอะไรในตัวแฟนเรา
ไม่งี่เง่าพี่คือแบบว่าเขาโตกว่าเราอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบว่าไม่ไม่งี่เง่าคือพูดอะไรปั๊บเขารู้เราจะไปทำอะไรจริงๆเข้าใจเลยอะไรเงี้ย
เขาเข้าใจ
ห่างกันกี่ปี
สิบพี่
แต่แต่ก็เขาก็ balance กันดีนะ
เขายังชอบอะไรที่เป็นวัยรุ่นอยู่ไงแบบว่าไปเที่ยวอะไร
ใช่ใช่เขายัง
เออ
เสื้อผ้ามันยังยังคุยกันได้อยู่พี่
อ่า
กระแสตอบรับดีไหมเวลามาเล่นทำคอนเทนต์ลง TikTok กับแฟน
เออ
ดีพี่ดีกับผมลงคนเดียวอะ ลงคนเดียวไม่มีใครดูเลยเหี้ย
เขาก็ชอบถ่ายกับเราด้วยใช่ป่ะ
แต่คือผมจะเป็นคนคิดแล้วแบบสั่งก็ทำอะไรเงี้ย
อ่า
บางทีมันก็เกรียนเกินเขาก็ไม่กล้าทำ
อ๋อ
แต่ก็ช่วยกันทำพี่คือบางทีเขาก็ส่งมาเฮ้ยลองทำวันนี้ดิอะไรเงี้ย
เมื่อกี้บอกไปยัง
มีตาแข็งบ้างไหมน้องโฟเนี่ยมีตาแข็งบ้างป่ะอย่างเช่นคือเราเนี่ยคิดคอนเทนต์มาแล้ว
เข้าตัวได้
อ่ะเดี๋ยวลองทำดู เนี่ยแค่ยืนแล้วกวักมือเรียกอะไรเงี้ยเขามีตาแข็งบ้างป่ะ
อ่าถ้าเป็นเมียเราเอง
บางคลิปอะอ่ะ
ไม่มีเลยนะพี่
มีคนทำอย่างนี้แล้วมีเมียตาแข็งใช่ไหม
มีพี่
ไม่มีด้วยเหรอพี่
ไม่ชอบไม่ชอบบางคอนเทนต์ที่ทำ
ออกอาการยังไงอ่ะ
คนใกล้ตัวนี่แหละมี
เหรอแล้วเมียเขาออกอาการยังไง
บอกกับเมียนี่แหละเมียให้ยืนทำท่านี่หน่อย
อ่า
คังคูใบแล้วก็กวักมือเรียก
อ่าเมียว่าไง
ถามผมอยู่สองชั่วโมงพี่
ถามเรื่อง
ทำไปเพื่ออะไร นั่นนู่นนั่นนี่ผมก็บอกอ่ะผมก็ ไม่ถ่ายงอนซะงั้นพี่
ไม่ถ่ายแล้วทำทำไงคอนเทนต์มันต้องเดินต่อ
เนี่ยสองวันแล้วยังไม่ได้คุยกันเลยเนี่ย เรื่องถ่ายคลิปคังคูใบกันเนี่ย
อันนี้เรื่องของคนรู้จักพี่เหรอ
เรื่องของกู
ไม่
แต่บางทีผมทำปุ๊บเม็ดเงินมันมาแล้วหยุดเลยไงเงียบเลยอะเม็ดเงินมาปุ๊บเงียบปากเลย
ไม่
ถูกต้องถูกต้อง
คุณเอาเอาแบบนี้เป็นมาตรฐานสำหรับเขาอาจจะไม่ใช่คุณทำคอนเทนต์กับเมียบางทีเมียอาจจะไม่ชอบมีไหม กับเมียเรื่องราวแบบนี้คอนเทนต์แล้วทะเลาะกับมีไหม
โห นึกไม่ออกเลย
น่ะเห็นไหมไม่มีไง
แม่งเยอะมาก
ไม่รู้จะเอาเรื่องไหนก่อน
ผมไม่รู้จะเอาเรื่องไหนก่อนเลย
แล้วจะ
แล้วเพลงเพลงอ่ะเพลงตอนนี้ทำอะไรไปบ้าง
เออเพลง
อืม
เออเพลงเพิ่งปล่อยเป็น อี พี ไปครับปล่อยไปห้าเพลงใช่เดี๋ยวกำลังจะทำเพิ่มอยู่ฮะ
ตอนนี้เขาอิสระแล้ว
ใช่ อี
คือ
อ่า
พีคือ
ปล่อยปล่อยในช่องหนูใช่ไหมลูก
หืม
ใช่ครับ อีพี
อืม
คืออะไรพี่
ฮะ
อี พี คือ
อี พี อ่ะ
อืม
อี พี ไงไอ้หนังที่ปั่นจักรยานข้ามดวงจันทร์
นั่นอีที
นั่น อีที
ฮะ
โอ้ยมึงจะจำเรื่องนี้ได้
อ่ะสุดท้ายนี้ฮะฝากผลงานหน่อยครับผมฝาก
ฝาก
ไอจีนะครับผมก็ชื่อธามไทเลยครับแล้วก็มี
ผลงาน
YouTube เป็นเพลงนะฮะก็ชื่อธามไทเหมือนกัน
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ TikTok เป็น Time X ไท
อ่า
แล้วก็นี่ผมทำ YouTube ช่องใหม่ชื่อไทยไทม์ครับ
ไทม์ไทยไทยไทม์
ใช่เป็นแบบเป็นเป็น feel เหมือน YouTube ตลกตลกอะไรเงี้ยแล้วก็ฝากนี้ด้วยครับ
อ่า
เสื้อ
ลงนมบอยครับเป็นบริษัท
อ่าครับ
นี่เป็นบริษัทแล้วนะผมมีบริษัทของตัวเองนะเนี่ย
มีอ่าที่เป็นคุณเป้
ใช่มีคุณเป้แล้วก็มีคุณเป็ดอะไรเงี้ยแล้วก็ทำพวกอุปกรณ์มวยพวกนวมพวกเสื้อผ้ามวยพวกอุปกรณ์ต่อยมวยอะไรเงี้ยฮะ
มีเป้ อ่า แต่เสื้อ
ใช้
ใช่
เขาใส่แล้วต่อยต่อยมวยสบายมันเป็น
ชื่อนี้เลย
ใช่
แขนอ่ะดูให้ดูแขนเขามีแขนแบบวาวๆด้วย
เฟล็กจัดครับ
นี่
นี่สวยงามมาก
คุ้มแล้ววันนี้ผมมาคุ้มแล้วแต่งหญิงแต่งหญิงเลย
ฮะ ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ